ทั้งสองทีมก็เลยตัดสินใจที่จะฝากทุกอย่างไว้กับการดวลของเอส คิดจะมาดวลกับฉันงั้นเหรอฮะแต่อย่างนายนะมันไม่ไหวหรอก ความแสงของนายมันอ่อนเกินไป เดี๋ยวแค่ตอนตี 5กว่าๆ
ตั้งสมาธิไว้ ไม่ว่ายังไงก็ต้องหยุดเอาไว้ให้ได้
ร่างกายตื่นตัวแถมพลังเต็มเปี่ยม เอาจริงเต็มที่แล้วสินะ
พวกเราต่างก็เป็นทีมสายบุกด้วยกันทั้งคู่ เกมนี้ต้องสนุกแน่
โอ๊ย ตัวมันหลอก
นี่น่ะเหรอ
ดูเพลิน
การโดนกันของสองคนที่อยู่ในโซนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เขาอยู่กับบาสเกตบอลมาตลอดตั้งแต่ที่เริ่มจำความได้ และเล่นสตรีทบาสกับผู้ใหญ่หลายๆคนมาตลอด การควบคุมลูก บวกกับ speed ตามธรรมชาติ เป็นสไตล์การเล่นบาส อย่างอิสระ
ทั้งการเลี้ยงและการชาร์จอาโอมิเนะเคลื่อนไหวอย่างไร้รูปแบบ ไร้ขีดจำกัด ทำให้ไม่สามารถป้องกันได้ ตัวทำแต้มที่ไม่มีใครหยุดได้ นั่นแหละเอสแห่งรุ่นปาฏิหาริย์
ประพล กัญญวิมล
แต่หมอนั่นไม่มีรูปแบบอะไรเลย แถมไม่พลาดอีกด้วย
เฮ้ยไม่ให้ไป
車輪が
ฉันคนนี้เนี่ยนะ ต้องลงแน่ๆทุกคนส่งพลังมาให้สักขนาดเนี้ย ฉันจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังเด็ดขาดต้องลง